กลุ่มนักธุรกิจท่องเที่ยวมัคคุเทศก์ในจังหวัดเชียงใหม่และกลุ่มยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับภาคีเครือข่ายประชาชนจัดเสวนาผลักดันแหล่งมรดกวัฒนธรรมเชียงใหม่ให้เป็นมรดกโลก นายกสมาคมการค้าวิสิตล้านนาเพื่ออุตสาหกรรมไมซ์และการท่องเที่ยวระบุว่ามรดกวัฒนธรรมเชียงใหม่ถือเป็นจุดขายท่องเที่ยวเชื่อว่าหากผลักดันสำเร็จจะเป็นการย้ำและการสร้างแบรนด์ด้านวัฒนธรรมให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ให้เมืองเราเนี่ยไปสู่จุดหมายที่มีการให้ทุกคนรู้จักเราบนการ ถูกตีตรานะคะว่าเราเองเราเป็นเมืองยูเนสโกนะเราเป็นเมืองที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อการทำกลยุทธ์เมืองบนสร้างบนพื้นฐาน นะคะสินค้าที่เรามีอยู่แล้วเราจะปัดเป่ามันยังไงเราจะเล่าแบบไหน
ขณะที่ภาคประชาชนมองว่าการได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกนอกจากจะทำให้เกิดเครื่องมือในการอนุรักษ์โบราณสถานคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมยังจะช่วยส่งเสริมการพัฒนาโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวรวมถึงสาธารณูปโภคพื้นฐานด้านต่างๆด้วย
การท่องเที่ยวอย่างเนี้ยเจ้ามองว่า อู้กับพี่จูนไว้ว่าแต่แต่แล้วเนี่ยหมู่มัคคุเทศก์ก็ตามเนี่ยก็ตามเนี่ย คือกำลังสำคัญที่จะเผยแพร่เรื่องนี้เลยนอกจากอย่างตอนนี้วัดอุโมงค์เปิ้นก็แปลงหนีบอดวัดอุโมงค์กับวัดเจดีย์หลวงเนาะนำร่องไปละ
นอกจากภาคประชาชนแล้วนายสุภฤกษ์ภาวิไลคณะทำงานและเลขานุการคณะทำงานเร่งรัดการเสนอแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่เป็นมรดกโลกระบุว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบวันค่ะเป็นการนับถอยหลังเชียงใหม่สู่มรดกโลกตอนนี้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะคะแต่จุดที่เป็นห่วงก็คืองบประมาณในการดำเนินการ โดยตอนนี้ต้องเร่งสำรวจและเขียนเอกสารให้สำเร็จและเสนอให้คณะอนุกรรมการวัฒนธรรมตรวจสอบในรายละเอียดต่างๆของสถานที่สำคัญแปดแหล่ง ซึ่งการประชุมร่วมของทุกภาคส่วนครั้งนี้ถือเป็นแรงผลักดันสำคัญค่ะเพื่อให้เชียงใหม่เป็นเมืองมรดกโลกแต่สิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือมติคณะรัฐมนตรีซึ่งจะช่วยหนุนเสริมให้การทำงานนั้นเกิดขึ้นได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ